ทุกข์เพิ่นบ่ว่าดี มีเพิ่นยังว่าพี่น้อง ลุงป้าก็ว่าหลาน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สำหรับมื้อนี้มาพบพ้อกับโบโซสโลไลท์คือจั่งหรือว่าไอ้ดำหอมหวานทางช่องอีสานเจแปนคือเก่าเด้อครับสำหรับมื้อนี้สิพามาไต่จั๊กจั่นเด้อพี่น้องเด้อจั๊กจั่นญี่ปุ่นหลายหลายเด้พี่น้องเฮามาไต่อั่นปีกายก็มาอยู่แต่ว่าปีกายบ่ได้เฮ็ดคลิป เบิ่งพาไปเบิ่งพี่น้อง มันสิอยู่นำนี่มาไต่อยู่หม้องสวนสาธารณะเขานี่ล่ะใต้ต้นซากุระนี่ๆครับรอยมันออกนี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ นี่นี่นี่มันออกไปแล้วนี่ นี่เหลือแต่เป็นคราบนี่ นี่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 ครับนี่ นี่นี่สามคราบอยู่นี่ เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ว่าสิมีบ่แต่ฝนก็เร่งคักมันสิออกนี่นี่มันบ่เอา มันออกเอาๆเนาะโอ้ผมแบตก็ไปพี่น้องหาย่างเบิ่งนำกันครับ โอ้ย่างมาตั้งไกลบ่ทันได้ได้อยู่ทันพ้อจักตัวอยู่เป็นตาได้ป่นบ่ล่ะมื้อนี้ <laughs> เป็นไดซั้นโอ้ยเอาเบิ่งอยู่นำมื้อนี้สิมีบ่อื้อนี่ๆๆพอแล้วพอแล้วหือโอ้ยฟักเลยโอ้ยบ่ทันได้ออกจากฝักอยู่พี่น้องนี่นี่ครับมันน่าสิขึ้นมาจากพุ่มนี่แหละมาจากดิน นี่ๆเดี๋ยวผมจับให้เบิ่งเด้อนี่ครับ มันบ่ทันได้ออกจากฝักเลยบ่ทันจะคาบเลย
ไฟสะท้อนครับ
เห็นบ่เดี๋ยวมันสิแล้วฝักมันก็สิแตกออกมันก็สิออกมา อันเป็น เขาเจ้าเอิ้นมันลอกคราบเนาะ
อืม
โอ้ยโลกสวยก็อย่าว่ากันเด้อครับ มันเป็นคนอีสานเนาะแนวอยู่หาแนวอยู่แนวกิน ตามชื่อช่องล่ะครับ อีสาน แต่ว่ามาอยู่ญี่ปุ่นก็เลยอีสานเจแปน <laughs> เอาได้แล้วโอ้ยนี่ตัวหนึ่งโอ้แต่ว่าตัวนี้แก่แล้วครับออกมันออกปีกแล้ว
อืม
แต่ว่า <laughs> ปีกเขียวๆอยู่หัวก็ออกครับซุมมือเอ้าสวัสดีครับอ้าย
แยกตัวละ
โอ้ยจักสิได้ป่นบ่ดอกครับ โอ้ตัวนี้ออกไปแล้วครับ นี่นี่คราบมันสิเป็นแบบนี้แหละครับนี่ไปย่างหามันอีก นี่นี่ตัวนี้นี่นี่นี่ตัวที่นี่ครับนี่นี่นี่ที่มันออกจากคราบมันสิเป็นแบบนี้แหละครับ
โอ้โห
ตัวขาวๆนี่นี่เบิ่งนะครับเด้อ
บ่เห็น
ผมฮะเห็นเปล่าครับ
อ๋อเอาจับจับ
ผมจับให้เบิ่งครับนี่ครับนี่ครับโอ้โลกสวยไปกำลังอ่อนแรงครับนี่ นี่ครับฮ้วยสิบ่ได้ป่นอยู่บ่พี่น้อง <laughs> โอ้สวัสดีครับว่าพ้ออ้ายชายเพิ่นมา มาแต่ไสอ้ายคือได้แนวแก้หลายแท้
พัฒนา
ว่าแล้วนะโอ้ยเข้าขาดีครับกันเลยกันเลย
โอ้ยไปนาจั่งใดคือได้
อ่อนคว้างกันไปบ้านเบิกกัน
ครับครับครับเอาซั่นเด้อครับ โอ้พู้นตัวหนึ่ง อยู่เทิงๆพู้นครับ แต่
โอ้ย อยู่สูง
อยู่สูงโพดเอาบ่ได้ดอก แต่มันเป็นปีกแล้วล่ะตัวนั้นมันแข็งแล้ว เฮ้ยกำลังหัวก็ออกแล้วมั้งปีกเขียวๆอยู่ ใกล้สิหม้องเบิดใกล้สิเบิดหม้องไต่แล้วครับนี่ป่านี่เดี๋ยวสิไปป่าใหม่เนาะครับเนาะ ย่างเบิ่งจักหน่อย
แต่คาบมันหลายหลายนะครับ
คาบหลายอีหลีมันออกหลายแล้วอันนี้มันเอาหว่างมื้อสองมื้อหนึ่งนั่นช่วงนี้ฝนเร่งโพด นี่ครับมีแต่กาบนี่มันออกไปหลายแล้วนี่เนี่ยคาบหนึ่ง
อือฮึ
หึเด้ตัวหนึ่ง อืม บ่ออกเบิดตัวดอกโอ้ตัวนี้กำลังออกเขียวๆอยู่
โอ้ นี่เห็นแล้ว
นี่ครับ
คันบ่ชัดนะจ๊ะ
เนี่ยครับ เอา ตัว เป็นตารักเนาะห่าลางคนสิว่าเป็นตารัก มันบ่ได้เป็นตารักครับมันเป็นอาหารนี่มันโลกสวยเด้อครับเด้อ บ่ก็ได้ บ่ตายดอกไต่กินซุปีโอ๊ยมีฮอดแมงจีนูน แมงจีนูนก็มีเห็นบ่นี่
กินได้บ่ครับนี่
โอ้บ่รู้บ่เคยกินว่ะคือแมงจีนูนเขียวมันก็คือขี้เขียวเขียวบ้านเราอยู่นั่นเนาะ ครับเอาบ่เอาแล้วบ่เคยกิน เบิดแล้วครับป่านี่หม้องนี้เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องอีกหม้องหนึ่งครับหม้องป่าใหม่ครับ ไปกันเลยครับ ไปครับพี่น้องมาฮอดแล้วครับอีกป่าหนึ่งหม้องใหม่ครับนี่ ไปเบิ่งกันเลยครับสิมีบ่แต่ว่าที่ขี่จักรยานมาปั่นจักรยานมาหม้องหนึ่งนั่นเดี๋ยวมองลงไป รู้สึกว่าจะมีทีมงานมาแต่ทางใดบุเขาเจ้าไต่อยู่แต่บ่แม่นคนญี่ปุ่นดอกครับเป็นคนต่างชาติคือกัน คนจีนบ่ สงสัยมันสิจักแม่นจีนอีหลีรึจีนเตี้ยบุ โอ้อยู่นี่
โอ้แม่นบ่ครับนั่นตัวหนึ่งนั่นไต่อยู่นั่นแหมครับ
ก็มีแต่ ไสๆ
นั่นแหมนั่นแหม
แม่นบ่คือสิตาดีแท้ไฟบ่มีโอ๊ยโอ้แม่นความเลาอีหลีว่ะ
นั่นแหม โอ้
โอ้ตากล้องตาดีตั่วนี้
บอกแล้วอย่าตาน้อย
เอออ้าวฮะหมายความว่าจั่งใดวะ อะไรสิ
โอ้ แต่คาบมันมีแต่คาบใหญ่ใหญ่ครับ
เขาคาบหลายอีหลีว่ะเนาะ ทีมงานหมานบ่น้อ
โอ้ เป็นตาหมานแล้วเลามาก่อน
นี่ๆๆๆโอ๊ยมึงไปโลด มาก่อนซื่อๆตาเหลินมึง บ่ได้แดกดอก
เออ
เออ มันออกนี่คันตัวออกแบบนี้ครับมันสิง่ายครับเพราะว่ามันสิบ่คาอยู่ในกาบมันเวลาเราไปเฮ็ดไปคั่วไปหยังมันสิง่ายครับ มันสิกินง่าย
โอ้ นี่ครับตัวหนึ่ง
เห็นท่าตาดีโอ้หลายอยู่หลายอยู่ แต่ว่าบักนั้นมันไต่แต่นำพุมนี่มันบ่ได้มันบ่เบิ่งเขา
ลูกพี่เจ้าคือบ่เอา เจ้าย่างกายหยัง เจ้าเบิ่ง บู๊ เบิ่งนี่ครับ
มันหลาย
สะออนหลายเบิ่ง
แม่นบ่นี่ โอ้เอาแล้วซั้น โอ้หลายหลายโอ้พู้นทีมงานเขาเจ้าก็อยู่แม่ง อยู่หั้นก็สิหลายคือกันเดะมันบ่เงยจักเที่ยเลยหั้น เก็บอยู่หั้น เอ้าเราเอาเทิงต้นไม้นี่ล่ะ หลายอยู่ครับนี่ นี่มันสิอยู่จั่งซี้ล่ะนี่ กาบมันนี่กำลังสิไต่ขึ้นมานี่
อันนี้ครับ
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้บัดใด
มันนี่ เบิ่งนี่ยังเบิ่งดินให้เขาเจ้าเบิ่งดูอยู่นำดินเนี่ย นี่
นี่รูมันครับ
มันสิขึ้นมานำรูนี่ล่ะครับนี่รูนี่ เนี่ย รู เห็นบ่นี่อันนี้บ่แม่นเด้อนี่ อันนี้แมงหยังบุ เอาครับ เดี๋ยวไต่ไปเรื่อยๆก่อนครับ โอ้หลายอยู่มื้อนี้หลายอยู่ไต่ไปเรื่อยครับเดี๋ยวมาสรุปยอดกันอีกเที่ยหนึ่ง โอ้ขึ้นมาอีกปลาหนึ่งพี่น้องเอ้ยใกล้เต็มขวดแล้วปลานี่มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องอยู่ใกล้เต็มขวดแล้วที่แรกว่าสิเอาเต็มขวดนี่ก็สิเมื่อได้หาขวดใหม่อยู่หลาย <laughs> กลายป่นแล้ว <laughs> พี่น้องเบิ่งนี่โอ้ยปลานี่มีตัวใหญ่เด้อโอ้ยแม่นตำรวจติ ว่าตำรวจเด้อ แก้วจ๋าดิตำรวจ <laughs> โอ้ยครับปลานี่บักอย่างหลายเลยเด้อนี่มีแต่ตัวใหญ่ มาเบิดเดียวเกือบเต็มขวดแล้วครับอยู่นี่ โอ้พู้นน่ะพู้นน่ะแม่งดงดงแม่ง
ไสครับไส
โอ้มึงของมึง ไอ้ ดงดงดงเลยเดี๋ยวนับเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับหม้องเดียวครับจุ่มเดียวห้าตัวครับ มีแต่บักใหญ่ครับเดี๋ยวจับออกมาเบิ่งครับอู้ตัวงามเลยครับนี่ นี่ครับตัวที่หนึ่งครับโอ้บักอย่างงามตัวใหญ่ครับนี่ ออกจากคาบแล้วตัวนี้ ออกแล้ว สอง สาม สี่ โอ๊ย ห้า หกตารางนี่ครับโอ้ยมีตัว จุ่มเดียวเลยครับห้าตัวพุ่นครับมีแต่ตัวรุ่นนี้เลยครับหม้องดอนนี้ครับ หลายแรงครับ ตัวใหญ่พร้อม ตัวนี้เด้มันมีอยู่ โอ้ยพู้นตัวหนึ่ง
เอาหมุน
โอ๊ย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 ขาลอกขาลาย เบิดแล้ว โอ้หลายๆพี่น้อง หลายครับหลายๆครับครับอยู่ดอนนี่ครับ อีกตัวหนึ่งโอ้มันเป็นยังไงครับ โอ้หลายๆหลาย โอ้เต็มขวดสิได้ไปหาขวดใหม่อีหลีเด้อครับนี่โอ้พี่ๆ โอ้สองอุ๊ยโอ้ตกลงไปตารางหมด โอ้หุ่นตัวหนึ่งแต่งยกแมงตัวนี้ก่อนแล้ววะเออโอ้ตายๆๆๆหลายๆพี่น้องหลายๆ โอ้ยหมุนไปทั่วประเทศนี่อิหยังล่ะห้างแตกกูซะแตนตอดกูซะ โอ้ เต็มขวดแล้วพี่น้องเด้อ ไป ใกล้เต็มแล้วครับสิได้ไปหาขวดใหม่ดีเด้อนี่ยังอีกหลายย่างกลับคืนไปอีกหม้องทางนั้นก็สินั่นอยู่นี่ครับ นี่ครับมันเป็นสวนสาธารณะครับถ่ายให้เขาเจ้าเบิ่งวิวหนองน้ำเนี่ยพู้นน่ะน้ำพุ รถไฟ เห็นบ่ น้ำเนี่ย เป็นวิวหนองน้ำคนมาแล่นมาออกกำลังกายกันหลายครับพี่น้อง เออเนี่ยก็เอ้าเดี๋ยวติดตามกันต่อครับพี่น้อง มาครับพี่น้องวันนี้ สรุปยอดกันครับเต็มขวดใหญ่นี่ครับนี่ ขวดใหญ่ ครับแล้วเต็มขวดใหญ่
แถมครับ
มานี่บ่พอใจครับมันหลาย เอามาอีก2ขวดหน่อยอีกอย่างละ ขวดหน่อยอันนี้ก็เกือบเต็มครับขวดนี้ ขวดนี้ครึ่งหนึ่ง สรุปมื้อนี้3ขวดครับ อ๋อ ครับกับทีมงานครับ2คนนี้ครับมื้อนี้ ไข่หมา
ไข่หมาจั่งใดไข่เจียว
ไข่หมาละกับโบโซครับผม โบโซสโลไลครับทางช่องอีสานเจแปนเฮา ติดตามครับเดี๋ยว จะกลับห้องแล้วครับเดี๋ยวก็ไปติดตามกันต่ออยู่ห้องครับผม โอเคครับผม เอาฮอดห้องแล้วครับพี่น้องบัดนี้สรุปยอดกัน
มานับ
เต็มขวดใหญ่1ขวดนะครับผม ขวดเล็ก2ที่เรียกว่าจะเต็มขวดนี่แหละก็สิมามันก็โอ้ยมันหลายเนาะ เรื่องมาที่ออกเบิ่งกันครับว่าสิได้หลายปานใด สงสัยสิได้กวาดเลยเด้อครับ
ปาดแล้ว
ที่ซ้ำครับ ขวดหน่อยก่อนเนาะ เอื้อ ซ่อมซ่อม <laughs> ขวดครับ โอ้เต็มเลยนี่เนาะ
ย่ำอะไรวะ คือย่ำหลายๆ
กำนอกบ่ นะครับ ขวดที่2โอ้ยถือมืออีดีนี่
โอ้
2ขวดผ่านไปตึ๊ดๆขวดที่3ขวดใหญ่เลยบัดนี้
กว่านี้ไหม
แม่งเต็มซ้ำครับผม
คักเลย
ครับ4ขวดครับเต็มซ้ำนี่พอดีครับนี่ เห็นไหมนี่ครับ โอ้ไงวิ่งครับ โอ้ยได้อยู่นี่เนาะ4โลได้บ่
ยัง
ครับ <laughs> แก้วเอาพี่น้องฝากไว้สักหนึ่งครับผมเดี๋ยวติดตามกันต่อว่าจะกินครับฝากไว้สักหนึ่งครับอยู่ดีไม่แห้งกินข้าวแรงแซ่บๆครับสวัสดีครับ